ฮ่าอยากมีเครื่องเจ็ตสีม่วงอ่ะแต่ต้องเติม Robux ไม่รู้จะทำไงดี เฮ้ยนั่นมันปุ่มอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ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 เฮ้ยอะไร dog dog อ่ะ dog dog อ่ะ dog dog อ่ะเฮ้ย DogBux Shop DogBux Shop ร้านรับบริการขาย Robux ระบบ ID บวก pass พร้อมยังรับกดผลปีศาจและกดเก็บผ่านใน Blox Fruits ต่างๆรับสามารถมาใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
พี่เลสพี่เลสทำไมพี่มี Robux เยอะจัง
อ๋อ พี่ใช้นี่ไง Maru Shop ร้านเติม Robux ID Pass พร้อมยังรับกดผลปีศาจอีกด้วย
น่าสนใจ
แต่เดี๋ยวก่อนยังมีรับบริการต่างๆอีกด้วย แค่เนี้ยก็เก๋แล้วก็เทพแล้ว
ได้เวลาเปย์สาว
โอเคครับผมขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับผม Red DeMon นั่นเองซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยหลังจากที่ผมได้เข้ามาในเกมเนี่ยผมก็ได้ค้นพบแล้วว่าผมเนี่ยมียศ Mega Member เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเป้าหมายของเราในคลิปนี้นะครับผมคือการที่เราจะไปถึงกล่องให้ได้นั่นเองแต่ผมเห็นเนี่ยบางคนเนี่ยค่อนข้างที่จะหัวหมอหน่อยถามว่าทำไมคลิปที่แล้วเนี่ยเวลาเอากาวเนี่ยพี่ไม่ทำ quest นะครับผมนี่ ถามว่าทำไมผมถึงไม่ทำ quest ผมเก็บไว้ทำทีเดียวทุกอันนะผมเก็บไว้ทำทีเดียวในคลิปเดียวเลยทำให้ทีเดียวทั้งหมดเลยก็เลยยังไม่รีบทำเองก็เลยแบบหากาวด้วยการสุ่มบล็อกเอาอะไรประมาณนั้นนะผม
Okay.
โอเคมาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะพยายามเอาตัวเองเนี่ยไปให้ถึงเส้นชัยให้ได้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะผมว่าเราเนี่ยจะไปถึงเส้นชัยได้หรือเปล่านั่นเองนะเพราะว่าการไปถึงเส้นชัยเนี่ยค่อนข้าง ยาก จริงๆสำหรับผมนะ ท่านผู้ชมเราน่าจะต้องใช้บั๊กประเภทเดิมนะครับผมเพราะตอนนี้เนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่ามีบั๊กประเภทอื่นที่ใช้ได้หรือเปล่าคือมันไม่มีลูกอมไงท่านผู้ชมเลยทำให้เราจำเป็นที่จะต้องใช้บั๊กนี้ไปก่อนนั่นเองนะแต่ว่าในเซิร์ฟนี้เนี่ยตอนผมเข้ามาเนี่ยมันยังโหลดไม่เสร็จนะเดี๋ยวผมเอาของวางไว้แล้วก็กดเริ่ม เนี่ย map มันยังโหลดเสร็จไม่หมดนะท่านผู้ชมมันเลยทำให้ผมเนี่ย อาจจะผ่านได้เพราะว่า map มันยังโหลดเสร็จไม่หมดเองก็แค่ผ่านไป3ด่านใช่ปะพอเราผ่านไป3ด่านปุ๊บที่เหลือก็จะ easy easy เลยนั่นเองนะ ประมาณนั้น ปึ๊บ มาท่านผู้ชมแต่เอาจริงๆนะผมอยากถึงเส้นชัยสักครั้งหนึ่งนะผมสำหรับ ID นี้เนี่ยยังไปไม่เคยถึงกล่องสมบัติเลยนั่นเองนะถ้าเกิดเราไปถึงกล่องสมบัติเนี่ยเราเนี่ยก็จะได้เงินค่อนข้างเยอะนั่นเองนะ ใช่ผมควรที่จะไปถึงตรงนั้นให้ได้แต่ผมยังไม่ค่อยมีบั๊กไม่ค่อยมีอะไรเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมสำหรับ ID นี้ เพราะว่า ID นี้นะผมจะเล่นก็ต่อเมื่อผมอัดคลิปเท่านั้นนะทำให้ของมันยังค่อนข้างน้อยนั่นเองนะผมว่าผมน่าจะแพ้ตอนด่านไม้เบสบอลว่ะเพราะว่า ด่านไม้เบสบอลค่อนข้างมีปัญหานะ เอาจริงด่านไม้เบสบอลค่อนข้างมีปัญหาท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวมันก็จะตีใส่ผมอ่ะแค่ตีใส่ผมคือผมตายนะ ทำไงวะขึ้นลงขึ้นลง เฮ้ยอย่าตีโดน อย่าตีโดน อย่าตีโดน โอเค สวยท่านผู้ชมผมผ่านละอันนี้ก็เป็นด่านโบลิ่งด่านโบลิ่งด่านนี้ในรหัสนี้ยังไม่เคยมานะแต่น่าจะใกล้แพ้แล้วเพราะมีลูกโบลิ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนตัวน่าจะอย่าชนไอ้ที่ทำบั๊ก เฮ้ยต่อไปด่านถุงเท้าท่านผู้ชมด่านนี้ก็ ไว้ทำฉมวกสีทองแต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้อะไรนะในตอนนี้ ไหนด่านต่อไปด่านอะไรเอ่ยด่านต่อไปเป็นด่านปราสาทด่านนี้ไว้เอาอาวุธนั่นเองส่วนด่านต่อไปผมยังไม่มั่นใจนะว่าคือด่านอะไรมันยังไม่เห็นรูปร่างอุ้ยท่านผู้ชมผมเสียวโดนว่ะ โอเค อ๋อด่านนี้ท่านผู้ชมอ๋อโอเคโอเค แล้วต่อไปเราก็ต้องรอด่านต่อไปโหลดไหมท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าด่านไหนมันยังไม่โหลดถ้าผมจำไม่ผิดนะเราเนี่ยจะไม่ได้ตังค์นะเวลาเราผ่านไปเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตรอด่านด้านข้างนี้ให้มันโหลดก่อนนั่นเองนะ โอ้จะผ่านไปอยู่แล้วด้วย ถอยมานิดนึง อ่ะด่านต่อไปเอ้ยท่านผู้ชมนี่จะเป็นคลิปแรกนะครับผมที่เราเนี่ยทำภารกิจสำเร็จนะด้วยการมาถึงกล่องสมบัตินั่นเองดูดิดูดิปึ๊บปึ๊บค่อนข้างที่จะ easy เลยแต่ว่าตอนแรกเนี่ยแบบบางด่านยังไม่ค่อยโหลดเนี่ย โอ้โหได้ยินเสียงน้ำตกแล้วรู้สึกมีกำลังใจ โอ้โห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  มาท่านผู้ชมมาท่านผู้ชม ปึ๊บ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 มา โอ้โหโอ้โหโอ้โห โคตรจะเฟี้ยวท่านผู้ชมเฮ้ยกล่องอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวผมขออนุญาต จบแล้วผมลบไม่ได้ท่านผู้ชม เราไม่สามารถลบได้เพราะว่าผมเผลอกดเริ่มเกมนะ reset ตัวก็ไม่ได้นะไม่งั้นจะไม่ได้ของรางวัลนั่นเองนะเดี๋ยวผมต้องเอาตัวเองลงไปเรื่อยๆนะ เอาลงไปเรื่อยจนกว่าไอ้เค้กพวกนี้มันจะโดนลบไปนั่นเองนะ เดี๋ยวเอาลบไปเรื่อยอ๋อมันใช้เค้กแค่อันเดียววางก็ได้ผมเพิ่งรู้ผมใช้เค้กสองอันมาตลอดเลยท่านผู้ชมก็กลายเป็นหัวโลน <laughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตแคปเป็นปกคลิปดีกว่า นี่หัวโลนที่มาถึงกล่องเป็นครั้งแรก โอ้สำหรับ EP นี้เนี่ยจริงๆอ่ะมันควรจบแล้วแต่ผมยังไม่อยากให้จบหรอกอันนี้คือบล็อกทองบล็อกแรกของผมเลยนะ โอ้โหโอ้โหได้เงินมาเท่าไหร่เอ่ย โอ้ได้มาโอ้โหได้มา132แน่ท่านผู้ชมผมว่า EP นี้เนี่ยเราหาบล็อกกาวได้แน่นอนนะแล้ว EP ที่แล้วเนี่ยมันมีน้องๆเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ตายนะเราจะไม่ได้ของเองแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะผมจริงๆแล้วเนี่ยพอเรากดสุ่มปุ๊บคือของมันเข้าตัวเลยนั่นเองไม่เกี่ยวว่าตายไม่ตายนะอันนี้อยู่ที่ 12% ได้ของ2ชิ้น ขอดูนี่กันอันนี้นะ อันนี้ได้ของชิ้นเดียว แล้วเรามาสุ่มกล่องนี้สักรอบกันไหนเรามาดูกันนะผมถ้าไม่ได้บล็อกกาวก็ไม่เป็นไรแล้วผมเราเนี่ยต้องการพวกผลผลิตที่ดีนั่นเองนะผมนี่เห็นปะ ไม่ได้บล็อกกาวได้บล็อกกาวมา1บล็อกเห็นปะท่านผู้ชมมันไม่จำเป็นต้องขึ้นก็ได้คือมันจะแจ้งมาในกล่องให้เราเลยนั่นเองนะประมาณนั้นนะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็สามารถทำบั๊กที่เกี่ยวกับบล็อกกาวได้ไปที่เรียบร้อยแล้วมาเดี๋ยวเราจะมา let's go การทำบล็อกที่เกี่ยวกับบล็อกกาวเลยดีกว่าบั๊กที่เกี่ยวกับบล็อกกาวบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยสามารถจะฟาร์มได้แบบ easy easy แล้วนั่นเองนะนี่เดี๋ยวผมทำให้ดู จริงๆมันต้องใช้บล็อกกาว2อันนะผมไม่มั่นใจว่าบล็อกกาวอันเดียวไหวปะวะ เรามาลองดูกันนะครับผม อ่ะฮะ อ่ะฮะ ท่านผู้ชมได้อยู่นะ นี่ นี่ โอ้ ท่านผู้ชมมันไม่ขึ้น ไป ท่านผู้ชมมันไม่ speed หรอ ท่านผู้ชมมันไม่ speed แล้วเรากดบล็อกกาวทิ้งเลยก็ได้น่าจะได้ตังอยู่น้อยนะท่านผู้ชมสำหรับ ตอนนี้นะคือมันควรที่จะมีบล็อกกาวประมาณ2บล็อกนะถ้าเกิดอยากจะให้แบบมันเคลื่อนที่ได้แบบค่อนข้างเร็วอะไรอย่างนี้นะครับผมโอ้แต่ได้เงินมา30นะได้เงินเยอะกว่าตอนแรกเยอะเลยนะ เดี๋ยวเราลองดูแป๊บหนึ่งนะผมลองทำบั๊กอันนี้ดู อ่ะฮะมาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อ่ะฮะ ก็มันก็เหมือนเดิมนะครับผู้ชมเพียงแต่ว่าเป็นตัวบวกเฉยๆลดน้ำหนักไง ลดน้ำหนักบล็อก โอเค อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมปิด Anchor Block ด้วยนะครับผมการที่เราจะทำบั๊กได้ต้องปิด Anchor Block ก่อนโว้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  กระเด็นมาโคตรจากไกลเลยนั่นเองคือตอนนี้เนี่ยเลือดตัวละครผมเนี่ยมันเยอะแล้วนะเพราะว่า เฮ้ยเดี๋ยวผมไม่มั่นใจว่าเยอะขึ้นหรือยังนะน่าจะเยอะขึ้นแล้วเพราะเป็น mega member แล้วถ้าเป็นรอยย่อมันจะได้บล็อกระเบิดได้เงินเท่าไหร่โอ้ได้30ปีแล้วท่านผู้ชม แต่ว่าสำหรับตอนนี้ผมรู้สึกว่าเราได้เงินค่อนข้างเร็วเลยนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูเรือลำแรกของเราดีกว่า ในเรือลำแรกของเรามีอะไรกันบ้าง <laughs> ผมว่าถ้าเราตกแต่งตอนนี้เนี่ยคือไปได้ไกลมากๆเลยเพราะตอนนี้ของเรามีค่อนข้างเยอะนั่นเองแต่ไม่น่าจะชนะหรอกเพราะว่ามีแค่เทอร์โบมันชนะยากนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมว่าเป้าหมายต่อไปเนี่ยในคลิปถัดๆไปหน้าๆเนี่ยเราจะต้องเอาพวกแบบ jetpack ให้ได้นะเอาเนี่ยตัวเนี้ย jetpack สีแดงเนี่ย เพราะว่าเป็นของที่ค่อนข้างจะจำเป็นเลยนั่นเองท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอลองดูหน่อยซิว่า เราเนี่ย จะไปถึงกล่องได้สักอีกรอบเปล่าเดี๋ยวผมขอดูนี่รอบนี้เราใช้เป็นบล็อกกาวนะ บล็อกกาวมันทำง่ายดีไม่ใช่หรอกมันวางทีเดียวเลยนี่ มาท่านผู้ชมเราไม่รู้นะว่าเราเนี่ยจะไปถึงกล่องได้หรือเปล่าแต่ผมจะพยายามคุมให้ดีที่สุดเท่าที่ผมทำได้เองนะไปจนถึงกล่องเลยว่า EP นี้เนี่ยเราไปถึงกล่องแล้วรอบหนึ่งก็คือสำเร็จภารกิจแล้วแต่เราอยากจะถึงกล่องอีกสักรอบหนึ่งเพราะว่ามันได้เงินค่อนข้างเยอะเลยนะประมาณ130กว่า ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย ก็ผู้เล่นใหม่คนไหนเนี่ยที่ทำตามผมเนี่ยก็สามารถทำได้เลยนะมันก็ถือว่าค่อนข้างง่ายนะแบบไปมาไปมาเงี้ยฟาร์มไปเรื่อยเงี้ยต่อไปเราก็ค่อยทำที่ AFK เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำที่ AFK กันด้วยแหละไม่นานหรอกนะเพราะว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยจะได้ฟาร์มได้แบบค่อนข้างจะสบายเลยนั่นเองนะถ้าเกิดทำที่ AFK ได้นะ โอเคเดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่าท่านผู้ชมว่าผมเนี่ย จะไปถึงด่านนั้นหรือเปล่าผมก็ไปได้ไม่ถึงว่ะท่านผู้ชมเพราะว่า กับดักอะไรต่างๆเนี่ยบางอย่างค่อนข้างจะยากนะท่านผู้ชมเนี่ย ตาย ก็นะงงเหมือนกันนะท่านผู้ชมแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกคือแค่นี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีแล้วท่านผู้ชมแค่นี้ถือว่าค่อนข้างดีแล้วเพราะว่าเราก็ได้เงินได้อะไรค่อนข้างเยอะนะ ดูดิเนี่ย40ได้ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วดูบล็อกของเราดิตอนนี้เราก็มีบล็อกอะไรต่างๆมาเยอะแล้วนะดูดิ เหมือนตอนนี้เริ่มเป็นแบบผู้เล่นระดับ ก็ยังเป็นระดับต้นอยู่ดีเพราะบล็อกยังมีน้อยอยู่นะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราเนี่ยจะเอาเงินไปทำอะไรนั่นเองนะส่วนตัวเนี่ยผมจะเป็นคนเอาเงินไปสุ่มกล่องอันนี้นะผมกล่องสีม่วงเนี่ยผมจะสุ่มเยอะมากปกตินะ โอเคแต่ดีนี้ผมจะได้เป็นสายฟรีไงก็เลยอาจจะยากหน่อย จริงๆอ่ะสามารถที่จะทำอันนี้ได้แล้วนะไอประตูมิติเพิ่มอ่ะเพราะว่าผมมีปืนใหญ่แล้วแต่อาจจะต้องยิงเสร็จปุ๊บก็ต้องอาจจะต้องรอนานหน่อยนั่นเองนะกว่าจะเสร็จนะเพราะว่าเดี๋ยวเราน่าจะต้องทำพวก quest ภารกิจกันก่อนหาปืนใหญ่เยอะกว่านี้ quest ภารกิจพวกมังกรพวกอะไรเงี้ยพอได้ภารกิจครบเนี่ยเดี๋ยวเราค่อย ไปจัดการกันเลยอะไรประมาณนั้นเอ้ยมันมี แบบนึงนะมันมีไอพ่นสีขาวด้วยจีว่า ผมยังไม่มีนะในรหัสผมแต่ว่าเนี่ยมันมีใน quest นะเนี่ย เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะใช้ bug ทำกันนะโอเคนะผมสำหรับ EP นี้อาจจะเป็น EP ที่ค่อนข้างจะสั้นนะผมเน้นบ่นนะผมแล้วก็เป้าหมายของเราเนี่ยคือการไปถึงกล่องแล้วก็เราเนี่ยสามารถทำภารกิจได้ถึง2อย่างได้เลยวันนี้สำหรับคลิปนี้เนี่ยคือผมทำไปทั้งถึงกล่องได้แล้วก็ยังได้บล็อกกาวจาก EP ที่แล้วที่ไม่ได้ด้วยนะอย่าลืมนะผมที่ผมไม่ทำ quest เนี่ยเพราะว่าเก็บไว้ทำในคลิปเดียวไปพร้อมๆกันเลยโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน See you again แล้วเจอนะผมขอตัวลาไปก่อนไปละบ๊ายบาย